นั่งก็ดีขึ้นไหมจ๊ะ
ดีครับ
ไหนใครเห็นองค์พระได้ต่อเนื่องจ๊ะ นิ่งๆนะลูกนะนิ่งๆนะ เกือบต่อเนื่องเลยจ๊ะ มันไม่เอาให้มันต่อเนื่อง <laughs> ดวงแก้วต่อเนื่องเลยจ๊ะ3 4 5 6เกือบต่อเนื่องเลยจ๊ะ เห็นแสงสว่างต่อเนื่อง เห็นแสงสว่างมันต้องเห็นภาพข้างในเราเนอะ เหมือนเราเปิดไฟในห้องเนี่ย เกือบต่อเนื่องเลยจ๊ะ ดีดี เบาสบายล่ะ โอ้งี้ยกชั้นได้แล้วเนี่ย
สาธุ
<laughs> เดี๋ยวเวลาหลวงพ่อถามเมื่อนั่งหลับตาแล้วเนี่ยนะจ๊ะ เช่นถามว่าถ้าใครทำอย่างที่หลวงพ่อบอกนี้ได้ ก็ยกมือนะหลับตาแล้วก็ ยกมือนะจ๊ะ
ครับ
แค่ยกมือแล้วพอหลวงพ่อบอกมือลงก็มือลงธรรมดาเหมือนลืมตา ที่ตอบหลวงพ่อ ตกลงกันอย่างนี้นะจ๊ะ
ครับ
ลุยกันเลยลูกเกือบบ่ายสองแล้ว เรากำลังจะยกชั้นกัน <laughs> เบาสบายแล้วนี่ตั้งเยอะ อย่างนี้ง่ายเลย แล้วอีกสาม
อยู่ที่นั่น
ไหนอ่ะ
สามรูปที่เห็นกายยกมือครับ สามรูป
หนึ่งสอง ไหนอ่ะ
อีกรูปหนึ่ง
ไหนจ๊ะ
นี่ใช่ไหมอันนี้ครับหนึ่งรูป สามรูปครับ
หนึ่งสองสามนี่เนาะ
ยกมือครั้งที่เห็นกายครับสามรูป เดี๋ยวพรุ่งนี้จะบันทึกเพิ่มเติมครับ
จ้ะ หลับตาเลยลูกหลับตาเลย อย่าไปอยากเห็นเกินไปนะจ๊ะ หรือกลัวจะไม่เห็นอะไรต่างๆเหล่านั้นน่ะ เดี๋ยวมันจะทำให้เราตั้งใจเกินไปแล้วมันจะตึง ให้ผ่อนคลาย อย่าลืมทุกครั้งนะลูกนะสำคัญนะ ต้องผ่อนคลาย ทั้งร่างกายและจิตใจให้รู้สึกสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะให้เลือดลมในตัว เดินได้สะดวกนะจ๊ะ ต้องไม่ลืมทุกครั้งในช่วงที่เรากำลังฝึกใหม่ๆเนี่ย ใจมันยัง นิ่งมันยังไม่แน่น ก็ต้องปรับตรงนี้ก่อนเอาให้ดีนะลูกนะอย่ามองข้ามไปนะจ๊ะ แล้วก็ปลือตานิดนิด ปลือตาเนี่ยมันจะช่วย ทำให้กล้ามเนื้อบนใบหน้านี่มันผ่อนคลาย แล้วก็ขยายไปทั้งเนื้อทั้งตัวเลย อีกทั้งจะทำให้เราไม่กดลูกในตามองไปในท้องจนเกินไป ซึ่งก็คือการเพ่ง จ้องนั่นเองเนี่ย มันจะช่วยได้เยอะ นะหลับตาแล้วก็ปลือนิดนิด เบาๆสบายๆแล้วก็นึกถึง เรื่องที่ทำให้เราปลื้ม ที่เป็นบุญเป็นกุศล ก่อนมาบวชก็ดีหรือบวชแล้ว มีข้อวัดปฏิบัติอะไรต่างๆฝึกตนตนหิวบำเพ็ญตบะ บำเพ็ญสมณธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้ปลื้มปลื้มใจมันจะได้ชุ่มชุ่ม มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ ใจจะได้ใสใส บวชแล้วต้องให้ได้สุขจากสมาธิ บวชแล้วต้องอยู่เย็นเป็นสุข ถ้าไม่เป็นสุขนี่ บวชเป็นพระ ได้ยาก วิธีที่จะทำให้เกิดสุขก็คือนี่แหละ การบำเพ็ญสมณธรรม เจริญสมาธิภาวนา นี่เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นหลักทีเดียว ที่จะทำให้การบวชในคราวนี้เนี่ยเป็นไปตาม วัตถุประสงค์ หรือความตั้งใจที่เรา มาบวชเนี่ย ว่าจะทำพระนิพพานให้แจ้ง สลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ แม้เบื้องต้นเนี่ยเรายังไม่เข้าใจก็ตาม มาบวชด้วยเหตุต่างๆก็ตามเถอะ แต่วัตถุประสงค์จริงๆนี่ เราต้องศึกษาต้องเรียนรู้ ต้องทำความเข้าใจว่ามีเพียงประการเดียว ที่เป็นหลัก คือทำพระนิพพานให้แจ้งสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ นอกนั้นก็เป็นเรื่องรองลงมาเนี่ย เช่นได้ เนกขัมมะบารมี เป็นบารมีจากการบวช ได้อะไรต่ออะไรตามมาอย่างนั้น แต่หลักต้องเข้าใจ ถ้าเข้าใจอย่างนี้การบวชเนี่ยมันจะทำให้เรามีความ ตั้งใจ ที่จะปฏิบัติ ตามพระธรรมวินัยได้ อย่างมีความสุขใจ ในระดับที่ ไม่รู้สึกว่ามันตึงมันเคร่งเครียดเกินไปอะไรต่างๆเหล่านั้น และที่จะทำให้ เราบวชเป็นพระเป็นสุขก็คือ การบำเพ็ญสมณธรรม เจริญสมาธิภาวนานี่แหละ ฝึกใจให้มันหยุดให้มันนิ่งอยู่ภายใน ทิ้งทุกอย่างที่มันไม่ใช่ เรามาแสวงหาสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ใช่ก็มีอยู่เพียงประการเดียวนะอยู่ในตัวนะคือพระรัตนตรัยในตัว ตรงนี้ เพราะนั้นโลกให้ผ่อนคลายให้สบาย ให้ใจใสๆเย็นๆให้กินเกลี้ยง แต่ละวันแต่ละคืนต้องให้หมดไปจากการบำเพ็ญสมณธรรมอย่างนี้ แล้วก็เอาบารมีที่ เราเกื้อกูลเพื่อนสหธรรมิก ให้กำลังใจประคับประคองกันซึ่งกันและกัน ให้อยู่ร่วมกันอย่างผาสุก เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะ อย่างนี้ก็จะเป็นบารมีเกิดขึ้นกับตัวของเรา พอโมอยู่เป็นสุขได้เวลาเรามานั่ง เจริญสมาธิภาวนาเนี่ย มันจะไม่ฟุ้ง มันจะไม่ขุ่นมัว ใจจะใสใส จะเกลี้ยงๆนะจ๊ะ พระท่านพระหลวงพ่อบอกว่าผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจเนี่ย มันจะผ่อนคลายจริงๆ พอหลวงพ่อบอกปล่อยแล้วก็วาง มันจะปล่อยจากความคิดคำนึงในเรื่องโลกภายนอก คนสัตว์สิ่งของเนี่ย แล้วก็จะค่อยๆวางน้ำหนักใจอย่างนิ่งๆ นุ่มๆ พอดีพอดี ลงไปที่กลางกายของเรา ซึ่ง จะเป็นประดุจ ที่โล่งกว้าง เหมือนอยู่กลางอวกาศโล่งๆพอบอกปล่อยวาง ในกลางกายมันจะโล่ง ถ้าเราปล่อยวางได้จริงๆนะจ๊ะ มันจะโล่ง ว่าง เหมือนกลางอวกาศ และใจมันก็จะนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆมันจะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในได้อย่างง่ายๆ เมื่อเราโดดจากที่สูงลงมามันจะวืดลงไปอย่าง ง่ายๆในกลางที่โล่งว่าง ด้วยใจสบายเบิกบาน ถ้าเราปล่อยวางได้จริงๆนะจ๊ะ ใจไม่ติดอะไรเลยเนี่ย กลางกายเราจะโล่งว่าง จากช่องทางเล็กๆภายในก็จะ กว้างใหญ่ มันจะลงไปเลยมันจะปลื้ดไป แสงสว่างก็เกิดง่าย ดวงใสๆก็เกิดง่าย เหมือนคอยเราอยู่แล้ว องค์พระใสๆก็เกิดง่าย เหมือนท่านคอยเราอยู่แล้วข้างใน และทั้งหมดยังเป็นทางผ่านของใจที่ เราปล่อยวางนิ่งนุ่มเบาสบาย มันจะผ่านกลาง ที่โล่งแสงสว่างได้ กลางดวงใสๆได้ มันจะผ่านไปอย่างง่ายๆ กลางองค์พระใสๆได้ เหมือนเราหย่อนตัวเราลงเข้าไปข้างใน ความรู้สึกทั้งมวลผ่าน ทุกสิ่งดังกล่าวนะ อย่างง่ายๆสบายๆถ้าเราวางใจเป็นนะจ๊ะ มันจะมีอาการอย่างเงี้ยนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆข้างในจะเป็นโพรงกลวงโล่ง ว่าง กว้างกว้าง ขยาย เคลื่อนเข้าไปสู่ภายในอย่างง่ายๆโดยไม่กดดันเลย คือไปเอง ในระดับที่เรา ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ ทำเฉยๆหยุดนิ่งเฉยๆก็เกิดอาการเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ได้เอง โดยไม่กดดันตัวเอง มันจะไปของมันเองอย่างตั้งแต่ช้าๆนุ่มๆเบาๆสบายๆกระทั่งเร็วขึ้นเรื่อยๆเองมีคำว่าเองด้วยนะจ๊ะ โดยที่เราไม่ได้ใช้กำลังดันลงไปเลย ถ้าดันลงไปมันจะไม่เคลื่อนเข้าไปสู่ภายในมันจะเด้งออกมา หรือตื้อตันอยู่กับที่ นี่คือข้อสังเกตนะลูกนะ เพราะฉะนั้นลูกให้แตะใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆใจใสๆเย็นๆได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้แล้วก็ค่อยๆปลือตา ผ่อนคลาย พร้อมเสมอสำหรับการเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆอย่าไปเสียดาย ประสบการณ์ภายใน หรืออารมณ์ที่ดีๆที่เราผ่านมา เริ่มใหม่เหมือนเราไม่เคยเจอมาก่อน นี่เราต้องจำนะ ที่หลวงพ่อสอนไปนี้ต้องจำ พร้อมเสมอสำหรับการเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆโดยไม่เสียดาย ประสบการณ์ภายใน ที่เราเคยดีมาก่อน ถ้าเราเสียดายเดี๋ยวเราจะนั่งด้วยความอยากที่จะเห็นและดี เหมือนที่เราเคยได้ ซึ่ง มันก็จะทำเราให้เราเกิด การดันลงไป เน้นเค้นภาพอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น เพราะฉะนั้นต้องเอาใหม่สบายสบาย ผ่อนคลาย ให้ใจใสใส ใจเย็นเย็น ให้ปล่อยวางนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆสบายๆ ใครสามารถ ปล่อยวางและเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในได้ ยกมือขึ้นนะลูกนะ เอามือลง ดีมาก เอาใหม่เริ่มใหม่ ทำซ้ำซ้ำซ้ำว่าเรายังทำได้เหมือนเดิมอีกไหม ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ค่อยๆนะลูกนะค่อยๆนะ สบายๆให้ใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆให้ใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ ใจใสๆใจเย็นๆ นิ่ง นุ่ม เบาสบาย ฝึกกันไปอย่างนี้นะลูกนะ เดี๋ยวบุญเก่าจะได้ช่อง ให้ลูกสมความปรารถนา เหมือนอย่างที่เราตั้งใจไว้ด้วยดีนี่แหละ ให้ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกเนอะ